กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันที่เคยเนาะและสล็อต Channel ครับครับ ในรอบนี้เรามาเปิดกันในหน้าเกมอาแปะ Caishen Wins ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูในกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับเพื่อนครับ ในกลุ่มโกไทม์ของเรานะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะ จะมีการแจ้งเกม สาม ค่ายครับเพื่อนครับ PG Joker Pragmatic ค่ายละ สี่ เกมครับเพื่อนครับ สามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ก็ได้ครับเพื่อนครับ หรือว่าจะไปเล่นตามสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเพื่อนครับ เมื่อสักครู่นะผมไปตามเพื่อนสมาชิกในกลุ่มมาครับ เขาไปแตกเกมคีโอมาเนาะ bet บาทครับเพื่อนครับ ผมก็เลยอ่ะมาลองดูนิดนึงครับเพื่อนครับ ไปตามครับเพื่อนครับ เจ๊งครับครับ โอ้โห แม่ง bet บาท ผมได้มา ยี่สิบห้า บาทฮะ แล้วก็ไปเพิ่ม bet สามก็หมุนได้นะ ได้มา หนึ่งร้อยหก บาทฮะ ก็ขาดทุนทั้งสอง bet เลยเนาะ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกอีกท่านฮะ ไปตามมาเหมือนกันเนาะ บอกว่าไม่ดามฮะ แต่ไม่จ่ายเหมือนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมก็มาขอลองเกมอาแปะดูแล้วกันเนาะ หลังจากที่มันอัปเดตนะ อ่ะ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ครับเพื่อนครับ มาลองดูกันเลยฮะกับเกมอาแปะ Caishen นี่นะ ไปฮะ โอเค มาครับเพื่อนครับ เอาทุนมาที่ สามร้อยสามสิบสี่ บาทฮะ มาเริ่มที่ bet หกเลยครับเพื่อนครับ แต่ก่อนจะเล่นเนาะเดี๋ยวผมจะหาคำนวณหา combo นิดนึงครับเพื่อนครับ มาแต่เราต้องกดโอ้ยย้ายต่ำกว่า สามร้อย บาทเนาะ มาครับเพื่อนครับจะมาหรือเปล่า โอเค อีกหนึ่งดอกเพื่อนเอ๋ยมาโอ้โหแม่งต้องซื้อแล้วครับเพื่อนครับ มา เรา ต้องซื้อเนาะเพราะว่ามันซื้อที่ สามร้อย บาทนะถ้าต่ำกว่านั้นก็ซื้อไม่ได้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอกดตัวคูณล้วนๆเนาะไม่เอาตัวหมุนครับเพื่อนครับ มาลองดูว่ามันจะตกดาวหรือเปล่าครับเพื่อนครับหลังจากที่มันอัปเดตมาด้วยเนาะอุ้ยเกือบไปครับเพื่อนครับ มาขอกดอีกหน่อยครับเพื่อนครับ กดแล้วต้องกดให้สุดฮะโอเค สักหนึ่งดอกครับเพื่อนครับไป เอาคูณสิบหกเลยนะ ถึงไหมอือถึงครับเพื่อนครับ ได้เล่นครับเพื่อนครับด้านบนวันนี้ผมขอไม่กดนะตัวหมุนนะขอแค่กดตัวคูณอย่างเดียวครับเพื่อนครับ โอเคมาดูซิว่ามันจะ กำไรหรือขาดทุนครับเพื่อนครับ มาหลังจากที่มันอัปเดตมาด้วยโอ้โหไม่ว้าวยาวๆเพื่อนเอ๋ยเอช่องสามเพื่อนหมักเข้าไปสวยงามมีไว้ได้กินโอ้ยอังเปาโตกายครับเพื่อนครับได้แดกแน่ๆผับเข้าไปโอ้โหดอกนี้สวยงามครับเพื่อนครับ โอ้ยยังเป็นชุดโอ้ยได้ปลาอีกดอกหนึ่งครับเพื่อนครับ เฮ้ยวายโอ้โหลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับอ่ะ กำไรมาแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหอ่ะ ลองดูซิวันนี้เราไม่จะไม่เล่นตัวหมุนเนาะเอาแค่ตัวคูณก็พอครับเพื่อนครับ แหม เอาดีใช้ได้นี่แปะเออ เคหมับเข้าไปเพื่อนต่อเนื่องไป อือหือเป็นชุดเอาเรื่องครับเพื่อนครับ อ่า แสดงว่าแปะรอบนี้น่าจะโอเคครับเพื่อนครับใช้ได้ฮะยังได้มาเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วครับเพื่อนครับอุ้ยยังมีคำนวณอยู่เรื่อยๆครับเพื่อนครับ โอเค หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทปะโถ หนึ่งพันสามร้อย ที่ไหนล่ะ ประทัดสวยงามครับเพื่อนครับ เอออ่ะหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ โอ้ยประทัดมาจริงครับเพื่อนครับอืม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะจบสวยครับเพื่อนครับเราซื้อที่ bet สามไม่ bet หกดิสามร้อยบาทครับเพื่อนครับขอเพิ่มเลยครับเพื่อนครับมา เช่นเคยฮะหา combo นิดนึงครับเพื่อนครับ ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมก็ซื้อเลยฮะ มาเพื่อนกดยากกดเย็นเพื่อนเอ๋ยมาเพื่อนมาเพื่อน ต้องซื้อแล้วครับมา กดไม่ไหวฮะ ยิ่งกดเดี๋ยวถ้ามันดอกนี้ถ้ามันตกดำเนาะผมยังจะได้เล่น bet สิบอีกสักรอบครับเพื่อนครับ โอ้โหแม่งจริงๆเลยว่ะพอกูพูดปุ๊บมึงตกดำปั๊บไอ้เวนโอ้โห ลูกกูต้องกดหาคำนวณหา combo เนี่ย ยังไงดีอย่ามาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน ไม่เอ้ยต้องซื้อแล้วครับอีกแล้วครับเพื่อนครับ เฮ้ยถ้ารอบนี้ตกดำก็คือเจ๊งครับเพื่อนครับ แม่งมันกดหา combo ยากฮะ โอเคผ่านด้วยดีครับเพื่อนครับ เช่นเดิมเนาะรอบนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนครับ ผมจะไม่กดตัวหมุนฮะขอกดตัวคูณอย่างเดียวครับเพื่อนครับ มันจะตกดำอีกหรือเปล่าเพื่อนเอ๋ยอุ้ยเกือบไปเพื่อนนะมา คูณสิบหกเหมือนเดิมครับเพื่อนครับ หยุดโอ้โหไม่เกือบไปครับเพื่อนครับโอเคมาสิบหกในรอบแรกได้มาพันกว่าฮะรอบนี้ bet สิบมันจะได้กำไรหรือเปล่าครับเพื่อนครับมาดอกแรกสวยงามชิงฉับเพื่อนเป็นคิวสิบใช้ได้อะ ชิงฉับเพื่อนประทัดโอ้ยใช้ได้เลยครับเพื่อนครับโอ้ยเป็นชุดเอาเรื่องเออ แค่สองดอกครับเพื่อนครับ เกือบจะได้เกือบจะเท่าทุนแล้วฮะเราซื้อที่ห้าร้อยบาทเนาะได้มาสี่ร้อยห้าสิบหกบาทแล้วครับเพื่อนครับ มาดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เพื่อนเอ๋ยโอ้โหแม่งอย่าว่าวดิเพื่อนแปะฮัลโหล เออมาเจดอกนี้สวยงามเพื่อน ประทัดโอ้โหน่าจะได้ประทัดทั้งสองเพื่อนเอ๋ย อือหือว่าวแล้วครับเพื่อนครับ แม่งได้กำไรมานิดหน่อยจริงๆอ๋อมาแล้วครับโอ้โหชิงฉับดอกนี้เพื่อนเอ๋ยโอ้โห ชิงฉับดอกเดียวครับเพื่อนครับเก้าร้อยหกสิบบาทฮะได้มาหนึ่งตอนนี้หนึ่งพันหกร้อยแปดบาทแล้วครับเพื่อนครับสองหมุนสุดท้ายมามาเข้าไปเพื่อนสวย J ช่องสามเพื่อนโอ้โหได้จะเป็น J หรือว่าเป็น A ช่องหนึ่งก็ได้เลยเพื่อนนะจบสวยครับหนึ่งพันแปดร้อยนะเราหยุดดีไหมเพื่อนเอ๋ย เอ่อ อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะมา bet ยี่สิบอีกสักหน่อยครับเพื่อนครับ ทดลองดูเนาะโอ้โหแม่งกดดูดิไม่คำนวณจริงๆเลยครับเพื่อนครับลายนอกแม่งแข็งมากฮะ เอออ่ะมา อ่า combo มาดอกนี้ มา รอบแรกครับเพื่อนครับได้ combo มาดูซิว่า bet ยี่สิบมึงจะตกดำหรือเปล่าครับเพื่อนครับถ้าตกดำนี่คือกูเจ๊งครับเพื่อนครับกูต้องกลับไปเล่น bet สิบฮะหยุดโอเค ต่อเนื่องไปเลยครับเพื่อนครับ เราเล่นสิบหกดีกว่าเนาะเหมือนเดิมครับเพื่อนครับรู้สึกว่าสิบหกจะมาดีฮะ แต่ปกติก่อนหน้านี้เนาะถ้าเพื่อนๆแบบได้ตามผมนะผมจะไม่เล่นตัวหมุนตัวคูณซ้ำเนาะผมจะสลับนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าถ้ามันมาดีผมก็ขอซ้ำสักหน่อยครับเพื่อนครับโอ้โหสบายสบายเพื่อนเอ๋ย แม่อัปเดตมาแสดงว่ามาดีครับเพื่อนครับมาลองดูซิว่ามันจะได้กำไรหรือขาดทุนครับเพื่อนครับ bet ยี่สิบเออสวยเพื่อน อือหืออ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับเพื่อนครับเจ็ดหมุนโอ้โหชิงฉับช่องสามเพื่อน โอ้โหอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนแปะ เอ้ยพอกูซื้อแพงมึงแม่งไม่คำนวณเพื่อนเอ๋ยอะไรกันครับเนี่ยเออ คำนวณมาหน่อยโอ้โหแม่งไม่ combo อีกสองเจ็ดสองอยู่ครับเพื่อนครับยังเหลือแค่สามหมุนเองนะ โอ้โหมีโอกาสได้ขาดทุนว่ะแบบนี้โอ้ยเอาเพื่อน สู้เขาเพื่อนแปะ แม่ ไม่ยาวเท่าไหร่เพื่อนเอ๋ยกูซื้อ หนึ่งพัน บาทเนาะโอ้โหประทัดดอกนี้สวยงามครับเพื่อนครับ โอเคนะคะเออไม่ขาดทุนแล้วครับเพื่อนครับ อ่าคูณสิบหกเอาเรื่องครับเพื่อนครับไม่ต้องกดตัวหมุนฮะบอกได้เลยครับเพื่อนครับ กดแค่ตัวคูณก็พอครับเพื่อนครับโอเคจบถึงไม่สวยมากแต่ก็ยังได้กำไรครับเพื่อนครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะผมไม่เล่นต่อเนาะเอาทุนมันเท่าไหร่เองไม่กี่บาทเองเนาะได้มา สองพันหนึ่งร้อยสี่ บาทครับเพื่อนครับแล้วก็แปะหลังจากที่มันอัปเดตมันก็ work นะถามผมนะผมแบบมีตกดำไปหนึ่งรอบใช่ไหมครับเพื่อนครับแล้วก็กดแค่ตัวคูณไม่เอาตัวหมุนเนาะเอาแบบตัวคูณล้วนๆครับเพื่อนครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับกลุ่มโกไทม์ก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะแล้วก็ไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยครับเพื่อนครับและสล็อต Channel นะไปแล้วครับเพื่อนครับ bye ฮะ